สามพันแค็ป ตัวแดกน้ำมันมาแล้วครับพี่น้องนะ เอฟ ซี บอกว่าไอ้นะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า มันประหยัดน้ำมัน แต่ผมอยากได้บรรทุกของหนักนะจะเอา สามพัน ก็แดกน้ำมัน เออมึงจะเอายังไงกับชีวิตมึงวะเนี่ยเฮ้นะเพราะว่า สองพันห้าร้อย เขาก็เลิกผลิตไปแล้วนะต้องถามการใช้งานของคุณว่าคุณออกไปเพื่ออะไร ถ้าออกไปทำมาหากิน ออกไปขนของคุณก็ต้องซื้อ สามพัน ถ้าออกไปขับซิ่งซิ่งนะก็เอาประหยัดน้ำมันไปเอาเครื่องพันเก้าโอเคไหม
โอเค
นะเพราะว่า สองพันห้าร้อย มันไม่ได้ผลิตแล้ว <laughs> เอาฉลามบกเครื่อง สามพัน แคปโคตรแรงไม่สองหมื่นโลเทาแรมโบเบิ้ลตัดสับระเบิดไปตายไปขนงัวเนี่ยงัวสิบกระโดดลง
แรงจัดมันตื่นเสียงท่อ
เฮ้ยขนหดตั้งเลยพวกนี้เอ้าฟรีดาวปีแรกผ่อนหกพันปีที่สองผ่อนหนึ่งหมื่นแชร์ไปไปรุ่นแก้ว